สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ เรียบร้อยแล้วครับกับ Robin เอ็น บี สองห้าหนึ่งศูนย์ หรือ Robin ยี่สิบห้า ซี ซี ครับ ตัวนี้ลานทดหัวใหญ่เทียบกับกำปั้นผมนะครับ เท่ากันเลย ชวบผมพามาดูนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนินิดนึงนะครับ น่าจะเกิดจาก การลากการถูกันในตู้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยถลอกที่ฝาครอบแล้วก็สติกเกอร์ครับคาร์บูเรเตอร์เป็นวาโบนะครับ กรองอากาศ นะครับ เป็นกรองอากาศทรงของอ่า ตัว สี่สามหนึ่ง นะครับ กรองอากาศเดิมแตกครับ ไม่เหลือ น่าจะคูดมาพร้อมกับตัวนี้แหละนะครับ แตก แตกแบบฉีกเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าคาร์บูเรเตอร์ไม่มีปัญหา ตัวนี้ผมติดตั้งมือเร่งชวบ multifunction by Marten นะครับ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ก็จะกลายเป็น เขียว เหลือง นะครับ ซึ่งผมทำ teaser คลิปลงไปให้ดูแล้ว ตัวนี้สายสะพายเป็นสายสะพายมือสองญี่ปุ่นด้วยนะครับ ปลดเร็ว นะครับ นวมยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะแทรกคลิปกัน และเนื่องจากเราติดตั้งมือเร่ง multifunction แว้นแว้นมือเร่งซิ่งนะครับ มันมีสวิตช์ที่สามารถ control การดับเครื่องที่มือของ multifunction แล้วนะครับ ส่วนสวิตช์เดิม ตรงนี้ สวิตช์เดิมตรงนี้ฟังก์ชันมันยังใช้งานได้อยู่นะครับ เราไม่ได้ยกเลิกเพียงแต่ว่า เราอัปเกรดแล้ว อุปกรณ์เดิมก็ยังใช้งานได้อยู่ ดังนั้นเราสามารถดับได้ทั้งสวิตช์ตรงนี้ และสวิตช์ตรงนี้ครับผม อ่า อ่า ให้ดูนะครับ หาง ประกับหัวเกียร์บางย่า บอกนิดนึงครับ หัวเกียร์ของเดิมพังครับ หัวเกียร์ของเดิมพัง ตัวนี้เราใช้หัวเกียร์ซึ่งเป็นหัวเกียร์ไซส์เดียวกัน เป็นของมิตซูบิชิเอามาใส่นะครับ ก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันทั้งคู่นะครับ หัวเกียร์ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ที่เราเรียกมันว่าขนาด ยี่สิบสี่เจ็ด นะครับ ซึ่งโรบินใช้ขนาดนี้ ชินกุใช้ขนาดนี้ แล้วก็ มากิต้าบางตัวใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มิตซูบิชิก็ใช้ขนาดนี้ ดังนั้นหัวเกียร์หาง่าย นะครับ แต่ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ของญี่ปุ่นแท้ๆ แต่เป็นของมิตซูบิชิเท่านั้นเองนะครับ เราเอามาใส่ โอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับที่จะต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า แยกน้ำมัน ตึ๊บ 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 นะครับ ลืมบอกไปคาร์บูเรเตอร์วาโบตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับผ้าปั๊มทุกชิ้นไดอะแฟรมทุกชิ้น ประเก็นปั๊มทุกชิ้นนะครับ เปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนสายน้ำมัน เปลี่ยนกรอง แล้วก็เปลี่ยนลูกยางดันน้ำมันใหม่นะครับ กรองบอกไปแล้วเปลี่ยนให้ใหม่ สตาร์ทเครื่องกันดีกว่า โช้คจึ๊บ สตาร์ท โอ้โห ติดเลยนะครับ เอาโช้คลงนะครับ สตาร์ท โอ้โห ติดเลย มันเป็นลานทดนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องที่มือเร่งก่อน การดึงลานทดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอแผนมุมกว้างหน่อย การดึงลานทดตัวนี้ดึงให้สุดเชือกนะครับ ไม่ต้องดึงเร็วก็ได้ แบบนี้ครับ ดึงช้าๆ แต่ขอให้สุดเชือกแค่นั้นเอง ผมดับข้างหลังเครื่องนะ เพราะว่ามันดับได้สองที่ ตรงนี้ กดปึ๊บ ดับเครื่อง สตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เราดึงให้สุดเชือกเฉยๆ ลากเบาๆก็ได้ ในระหว่างที่กำลังจะสุดเชือกเนี่ย ลานทดมันจะทำงานนะครับ ไปดีดเอาตัวลูกสูบให้วิ่งนะครับ มันก็ติดเครื่องได้ อ่า เดี๋ยวดับเครื่องสตาร์ทดูอีกทีหนึ่ง นี่ดีกว่า เอ๊ะ อ่า มันวิ่งครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค คราวนี้ไปดูประสิทธิภาพกัน มาใกล้ๆ ซึบ อ่ะ สตาร์ทครับ ลากเชือก เดินเบาครับ เอกลักษณ์โรบินอีกอย่างหนึ่งนะครับ เสียงเขาจะนุ่ม เขาจะเป็นสไตล์เดียวกับมิตซูบิชิตระกูล ที ยู ที แอล ต่างๆครับ เสียงเขาจะบึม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 นะครับ เสียงเขาจะสุภาพนุ่มนวล แต่เวลาเร่งเครื่องไม่ธรรมดาครับไปดูกัน เห็นหัวเกียร์ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมยกให้ดู หัวเกียร์อยู่ด้านหน้าครับ มันหมุนติ้ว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 อยู่นะครับ แล้วมันก็จะหยุดลงเมื่อเราเบาเครื่อง อ่า หยุดสนิทแล้วครับ อันนี้ถือว่าการทำงานของหัวเกียร์และชุดส่งกำลังทั้งหมดสมบูรณ์มากนะครับ เราลองเบิ้ลเบิ้ลดู พาไปดูหัวเกียร์ตอนเบิ้ลครับ ขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค หยุดแล้วนะครับ ผมจะเบิ้ลเบิ้ลให้ดูนะครับ ป้าย สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับ พอเบิ้ลปุ๊บ หัวเกียร์ทำงานทันที ทำงานทันที จะเบิ้ลเบิ้ลแล้วสลับลากนะครับ ยกคันเร่งครับ ดูอาการของหัวเกียร์ครับ หมุนช้าลงและต้องหยุดในที่สุดเมื่อเครื่องเดินเบาครับ ฟังเสียงเครื่องไปพลางๆครับ เครื่องก็กลับมาเดินนิ่ง สุขุม เสียงเพราะสุภาพเหมือนเดิม หยุดเรียบร้อยครับ หัวเกียร์ ไปดับเครื่องครับ เราสามารถดับเครื่องได้ตรงนี้ ตึ๊บ และที่มือเร่งด้วยนะครับ โอเค หากท่านใดสนใจเป็นเจ้าของเจ้า Robin สองห้าหนึ่งศูนย์ ครับ เอ็น บี สองห้าหนึ่งศูนย์ Robin ยี่สิบห้า ซีซี น้ำหนักตัวนี้ชั่งเมื่อเช้านี้นะครับ ตัวเปล่ายังไม่รวมของเหลวและใบตัด มันหนักอยู่ที่ ห้าจุดสาม กิโลกรัม นั่นหมายถึงว่าถ้าเราใส่น้ำมันเต็มถังน้ำมันพร้อมใบตัดและสายสะพาย มันจะหนักอยู่ under หก กิโล ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ใบตัดด้วยนะครับว่าเป็นใบตัดอะไร ถ้าใช้ใบตัดหนา สอง มิล แล้วก็ยาว สิบสี่ นิ้ว ซึ่งไม่แนะนำมันก็จะหนัก หก โล ประมาณ หก โลสอง นะครับ ก็ติ้งต่างว่ามันหนักอยู่ในเกณฑ์ หก กิโลเมื่ออุปกรณ์พร้อมของเหลวพร้อมนั่นเองครับ ท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Robin ขนาดกลาง ยี่สิบห้า ซีซี อะไหล่มีเพียบเลยนะครับ อะไหล่ทดแทนบริษัทมาเทน ผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ Robin อัปเกรดมือเร่ง ลูกชายหมอใจท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับ เห็นไหมติดง่ายมาก เครื่องพร้อมใช้จากร้านลูกชายหมอใจ เพจเครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจ นั่นหมายถึงพร้อมใช้ทุกส่วนครับ ไม่ต้องไปลุ้น กัน สวัสดีครับ